บอสอยู่ไหน
ฝากบอกเออฝากบอกแฟนกูด้วยว่ากูรักแฟนกูมากโอ้โอ้ยเหี้ย
ไม่
ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
ไอ้มอดไอ้มอดไอ้
อันนี้มันยังไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่แต่เจอผีเร็วอ่ะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย ไอ้ไอ้
ไปลงไปลงไป
มาเดี๋ยวกูเป็นคนส่งสัมภาระเอง เดี๋ยวไอ้มดเฮ้ยมดมึงก็เล่นได้แล้วเหรอทำไมมึงไม่พูด
อะไร
ลืมลืมเปิดไมค์เปล่า
เออพูดแล้วเนี่ย โอ้โอ้โทษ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  โอ้ย
ไอ้สัตว์
ไอ้มด
ไอ้ม
โอ้
ด
ย
อะไรว่าคุยไปไหน
เฮ้ยนิกเอามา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 
Guys
ใส่ใส่ใส่
เอาเอารถมาเอารถมา กินมี่
gently gently
กินมี่
ไม่หาเรื่องกันเนี่ย
ฮะ
ไอ้ไอ้ปลา
เราเราต้องเอา
โอ
ไอ้สัตว์
้
เฮ้ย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 
ยกมันออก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 สีเหี้ย
โอ้โหโอ้โห โอ้โอ้โห โอ้โหเหลือเท่าไหร่เนี่ยเหลือ
เอามานี่เอาเอารถ
เหลือสองพัน จากแปดพัน ไอ้มดเหรอ
มามาทางนี้มันมา
เฮ้ยผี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 
เย็น เตะขอบแน่
มันโดนแน่
ไปมันมา
มึงเอาจริงดิ
มันไปแล้ว โอ้มันมาแล้วมันมาแล้ว
มีมีของตรงนี้ อุ้ยเหี้ยแม่งตกใจหมดเลยอ้อ
โทษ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 
แล้วทางกลับไหนวะอ๋อทางโน้นเหี้ย
กูกูกูไม่รู้ เฮ้ยของแตก
ระวังผีมันจะมาแล้วผีมันจะมาผีมันจะรู้ตำแหน่งเรา เร็วเร็วไปเรื่องตำแหน่งเราเร็ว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 มันตาม
เร็ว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 
เร็ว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 
ไปแล้ว
ไอ้พวกนั้นไปไหนอะ
เข้ามาดิ
ผีมาผีมามึงรีบหนีมึงรีบหนี
มึงเข้ามา
ไม่นมมึงแค่เดินถอยหลังก็พอแล้ว
กูติดอะไรอ่ะ
เข้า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 
เฮ้ย
กูส่งข้อความเลยเร็ว
สารจริงสารจริงสารจริงสารเออสวย คิวมึงตายได้ไง
ก็มันเดินไปชนมันเลยไงกูเห็นกูเห็นอยู่กู
ตาย กูตาย one shot ไง
คิว ก็ตอนแรกไอคิวอะกูเห็นคิวเดินดีอยู่แล้วไอคิวหันกูหันไปอีกแว็บหนึ่งแม่งกลายเป็นผม
คือแบบกูยังไม่ทันรู้ตัวเลยว่ากูตายอ่ะคือแบบกูปึ้ม เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น
ยายาไอ้นี้ขออะไรเนี่ย
อะไรมึงอะไรอะไร อะไรอะไรอะไร มึงคิดว่ากูไม่เห็นเหรอมึงคิดว่ากูไม่เห็นเหรอฮะ
อุ้ย
ยังไม่
กี่บาท
ว้ายว้ายว้าย
เอ้ย
โอ้ย
ว้ายว้าย
อย่าบอกนะตายใน shop อ่ะ
ช่วยกูช่วยกูช่วยกู ช่วยกู
เฮ้ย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 
มันจะช่วย
เอ้ยทำไมกูเริ่ม
เหี้ยเหี้ย เหี้ย
แล้วมึงอะไรเนี่ย
เฮ้ย เอามันออกไป
ต้องช่วยไงต้องช่วยไงโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไอ้เหี้ยมันติดต่อปะเนี่ย
เรียบร้อย
มึงเล่นเฮียอะไรกันเนี่ย
สวยมาก
มันตายเลยอะ
ซื้อของ ไอ้เหี้ยตายไอ้สัสโอ้ my god
ตายกันหมดเนี่ย ไอ้เฮียตายกันหมดเลยไอ้สัตว์มา ตายกันหมด
เดี๋ยวมึงไอ้ที่เดี๋ยวมันก็ตายอีกไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเอาซื้อซื้อเลือดไปด้วยไหมไอ้เหี้ยมันเหลือตังค์เยอะ
เอารีบซื้อเถอะฮะ
ยังยัง
ไอ้เหี้ยแล้วกูจะเอาสิบสอง สิบสองเคเข้าไปเนี่ยอ่ะเอาไหมเกินงบอีกเอา
เอาเอาเข้าไปเอ้ย แกมไอ้แกมไอ้แกมเรียบร้อย
ตาย ไอ้คิดว่าตัวเองมีศักยภาพก็ใช้ไปเลย
โอ
เดี๋ยวกู้ส่งสมกรเอง
ก้ม ก้มก้ม
หุบปากไว้สัตว์ โอ้ย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น รถ
ใต้เตียงมีอะไรบ้าง
กูได้เพชร
รถไหน
ใต้เตียงมีมีเพชรมีเพชรมีเพชรใต้เตียงมีเพชรไม่ใช่มีเพชร
ใจเย็น รถอยู่รถรถรถอยู่ไหนรถ
อยู่ข้างหน้า
เฮ้ยเอาเอารถเข็นมานี่เด้
ไหนอยู่ไหน โอ้เห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้ยโอ้ยเชี่ยอะไรวะเกิดอะไรขึ้นวะ มันเกิดอะไรขึ้นวะ ทำไมคิวแม่งตะโกนอ่ะ
อ๋อมันโดนสกัดแล้วคือมันโดนสกัดแล้ววะ
เอาไปขายเลยไหมเนี่ยเอาไปขายแม่งเลย
ไอ้คิวคิวรถอยู่นี่คิวรถอยู่นี่
อะไรอ่ะ
แม่งทิ้งเลยอ่ะ
แม่ง
รถอยู่
เหี้ย
กูเวลาพูดหลายรอบแล้วไอ้สัตว์
แม่ง
ได้
อาจจะมีผี
Fuck ass
มึงต้องมึงต้องตะโกนขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่มีก็
ไม่มีผีแต่มีของไอสัตว์มึงพลาดได้ไงเนี่ย
ก็ ก็มึงไม่ได้ยินกูต้องกดให้ดังใช่ไหมล่ะมันคือรอสิ่งไง
มันไม่ขึ้นอ่ะ
โอ้โห
ไอ้ มึงทำให้มันแตกได้ไงวะ มันทำได้ด้วยเหรอ คือมันพังแบบ
อะไร
มันพังร้อยเปอร์เซ็นต์ได้ด้วยเหรอเมื่อกี้เมื่อกี้
คืออะไร เออไม่รู้อ่ะ
ผีมา
เพราะว่ากูไม่รู้รถอยู่ไหน
ผีอยู่ข้างหน้า
ใช่งั้นกูได้เลยไหม
ผีมาผีมา
โอ้ย ของพังหมดเลย
ไก่มาระวัง
ไม่เห็นมีไก่เลยเลยโอ้ กูตายกูตายกูตาย
ครับครับ
โอ้ระเบิดกลายเป็นผงไปแล้ว
นั่นคือที่มึงบอกว่ามึงเห็นในคลิปนะให้ไปดูในฟุตนี่คืออะไรเกิดอะไรขึ้น
ก็มึงอ่ะมึงเอาไอ้แจกันแล้วมึงก็ทำตกรอบนึงแล้วมึงก็ทำให้มันแตกอีกรอบนึงอ่ะ ไอ้นั่นคือมึงตั้งใจเร็วไหมตั้งใจใช่ไหม
ไม่ใช่อ๋อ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 
ผี
มึงตั้งใจไหม
ผี
มึงไม่เห็นหรอไอ้เหี้ย
ผี ผีด้านหลังมึง
อะไรกูเห็นไงแล้วมันอยู่ในวิดีโอแล้ว
ผีด้านหลังมึง
มันเป็นหลักฐานมัดตัวแล้วไง
ผีด้านหลังกูไอ้คิว
อ๋อไอ้มด
อ่า
ไอ้คิว
มีแล้วมีแล้วคิวมาหลังหลังหลังคิวหลัง
Oh what this shit oh my god
ไอคิวมีของปะของอันเล็ก
กูเอาไปใส่ในรถแล้วกูไปหยิบ เฮ้ย
ๆมันมันลากมาหากูทำไม
What the ระเบิด
มึงลากมาหากูทำไม
กูเห็นเต็มตาไอ้คิวแล้วผีแม่งตามตุ่นมึงตั้งแต่ตอนที่มึงคุยกับไอ้มดอ่ะ
ทางนี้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 
ปลาติดโควิดมึงอย่ามาใกล้กู
ไอ้มดโดนเลยไอ้เหี้ย
ตายหมดแน่
ไอ้เหี้ย
โดน
ดูเสียงเหมือนกันนะ
What ที่ตรงนั้น
โดนมีสิง
เสียงโคตรโง่อะ
อย่ามา
มึงก็ออกมาดิไป
เสียง
โอเคมึงอยากรู้
เสียงอย่างโง่เลยอะ
ไอ้ควาย
คนเดียวแล้วกูบอกให้มึงมาช่วย
ไอ้ยี่กูโดน กูตายอย่างโง่เลย
ก็มาช่วยกูใช่ไหมแล้วยกไปพักหนึ่งอ่ะกูอะไปทำโซเนียมันก็เลยเหลือสามพันใช่ไหม
เออเออ
คิวฟังคิว
แล้วมันก็เลยตะโกนรถอยู่ไหนรถอยู่ไหนใช่ไหมรถกู
อืม อืม
ไปชนอีกรอบมันแตกเลยแล้วมันก็เลยแฟนเอา
อืม
จุด extract อีกอันหนึ่งไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
อืม
ยังเพลินอยู่
จุด extract อยู่นี่
กูโคตรหาตอนมึง crash out ไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไร ถึงแล้วทุกคน
จู่ๆมึง crash out อะ
อย่าเข้าไปอย่า เข้าไปอย่าเข้าไปอย่าเข้าไป
ไม่ไม่ไม่กูไม่ได้แขวนเอาเมื่อกี้กูแค่
แม่งแล้วแบบเสียงสะท้อนมา
เออ
เข้าไปมัน
ตะโกนหารถเข็
แค่
เสียงเ
น
แค่งงเฉย
สียงเสียงมันสะท้อนเข้ามาในห้องที่กูอยู่เลยอะมึงรู้ไหมเสียงมันสะท้อนเข้ามาอีกห้องอะ
รถเข็นอยู่ไหน
หมายหมายถึงยังไงมันสะท้อนยังไง
คือมึงตะโกนแล้วคือพวกกูอีกห้องมันได้ยินอะ
รถเข็นอยู่ไหน
เย้
แล้วบอย
อุ้ย อุ้ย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  ด้านหลังมันอยู่นั่นอยู่แล้วถ้ามีเสียงระเบิดก็วิ่งไปด้านหน้าอย่างเดียว
มดผีมามด
ใช่เหรอ
ไอ้เหี้ยกูจะหลอกมดไอ้เหี้ยนี่เสือกเชื่อเองไอ้เหี้ยอุ้ย อะไรวะมึงทำอะไรเนี่ย
ฮะ เกิดอะไรขึ้น
ทำอะไรวะ
อ๋อไปไปอยู่ใน cauldron ใช่ไหม
เอออะไร
cauldron มันจะเด้งตัวขึ้นไป
โอ้โอ้
ไม่
ยังไม่เคยลองเลย
what the fuck is this
กูกูจะขึ้นไปดูข้างบนกูจะขึ้นไปดู
อะไรวะ
เดี๋ยวมึงไปดูไปดูในคลิปกู
ข้างบนไม่มีอะไรหรอก
มึงจะรีบขายทำไม
ขายขายขายเลย ขายไปเลยมันจะได้จบจบไป
มึง มึงก็มึงก็เอานี้ลงก่อน
อ่าแล้วเอาแล้วมันต้องเก็บให้ครบ เก้าพันอ่ะ
หลบหลบหลบไอ้เหี้ยกูทำกบลั่นกูทำกบปาก
ทำไมมันต้องลงวะ
เฮ้ย
เดี๋ยวนี้ cauldron cauldron เนี่ย ตูม
โอ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
วิ่ง
เฮีย
อะไรวะ
เฮียอยู่ๆมันพุ่งมาเลย
อะไร
เฮีย
มันเข้ากล้องกูมันมันอยู่ในกล้องกูกูเห็นกูเห็นหมดเลยมัน trick shot กูเยอะ
อะไรวะ
ต่อหน้าต่อตากูเลยสัส
อะไรวะใครทำใครทำอะไรกูวะ เดี๋ยวใครทำอะไรกูวะใครทำอะไรกูวะ
trick shot วะกูชอบว่ะไอ้เหี้ย
มึงอ๋อ
แล้วตอนนี้ของมันของมันเหลือไหมอ่ะมันเหลือให้เก็บบ้างไหมให้มันตรงเป้าไหม
เหมือนของมันจะหมดแล้ว
โอ้ย
มีตรง ผีมา
ฮะไหนไหนกูซ่อนละ
ฮัลโหล
สปิลสปิลเลอร์
ฮะมาเหรอผีมา
สปิวเวอร์สปิวเวอร์ตัวที่มันกัดคุณปะ
เฮ้ย มึงออกไป ออกไป ออกไปสัตว์
ช่วยกูด้วย
ใคร
เฮียมึงติดโลก
ไอ้มด
ใครใครโดนผีสิง
แล้วแบบ
เอาเอา
ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
ไอ้มด
ไอ้มอน
ไอ้มดตาย
ไอ้ปลาเสียงมันเป็นอย่างเงี้ย
ไอ้มด
บอ
มันฆ่าพวกกู
มันตายกันหมดเลยมันตายกันหมดเลย
มันอ้วก
ด้วยช่วย
มันเริ่ม
มันอ้วกแล้วมันโดนเราอ่ะ
กูด้วยไอ้เหี้ย
ปลาเงียบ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 มันมีผี
ไอสัตว์ตายเพราะอ้วกเนี่ยนะจะตายเพราะอ้วกเนี่ย
เราออกแล้วออกแล้วพี่ออกแล้วพี่ออกแล้ว
ไอ้คุย
ไอ้เหี้ยแล้วมันไม่รู้แล้วมันไม่รู้ตัวด้วยนะดูดิมันไม่รู้ตัวด้วยนะ ไอ้เหี้ยมันไม่รู้ตัวด้วยว่ามันฆ่าคนด้วยอ้วกอ่ะ
ไอ้มดแม่งอ้วกใส่พวกกู
เฮียมาก
ไอ้
ทำเป็นไม่รู้
ตายจริงเหรอ ก็ไม่ตาย
ไอ้
ทำเป็นไม่รู้ทำเป็น
กูตายเพราะล้มต่อ
ไอ้คุย
ไม่รู้ สองครั้งแล้วนะทำเป็นไม่รู้สองครั้งแล้วนะ
ไอ้เหี้ยหมด
เฮียกูนึกว่าไม่ตาย
ไล่มดอย่างเฮีย
เย้
ยิงใส่มันกูนึกว่ามันไม่ตาย
ไม่ตายพ่อ
ไม่ตายเฮียเลยวะ
โอ้ย
โอ้โห
ไอ้เหี้ยกูจะแควนเอาสองครั้งในคลิปเดียวไม่ได้หรอ
โอ้ยโอ้ย
ไอ้เหี้ยมันโดนล็อก
ทำไร
นั่นไง
คือกูอ่ะไม่คือกูอ่ะหันไปแป๊บเดียวแล้วกูอ่ะไม่นึกว่ามึงจะตายจริงไงกูหันไปหามึงกูนึกว่ามึงจะโดนนิดเดียวแล้ว
เนี่ย
ไม่รู้เฮียแล้วเลือดเหลือหนึ่งสัตว์
มันอัดกันสามคนอีกแล้วไอ้เหี้ยเป็น
กูเหลือเลือดหนึ่งอ่ะแล้วมึงอ้วกใส่กูมันตายพอดีไง
สามเศร้าเลย
ไม่
แต่ว่าอีกคนนึงอะ
กูไม่รู้ว่ามึงตายกูไม่รู้ว่ามึงตายกูคิดว่ามึงไม่ตาย
มึงรู้ยัง ตอนนั้นมึงเล่นกับกูมึงก็อ้วกใส่กูตายสัตว์
กูกูไม่นึกว่ามันถึงตายกูกูไม่นึกว่ามันถึงตายกูไม่นึกว่ามันถึง
มันจะหามาจากไหนดีวะ
แม่งเหลือ
ตาย
มันถึง
สองคนแล้วเนี่ย
แล้วอีกคนนึงอยู่ไหน
แล้วเราเราเราทำของแตกหมดแล้วเพียงป่า
กูนึกว่ามันแค่แบบสิบ damage ยี่สิบ damage ไงกูไม่รู้จริงๆกูสาบานกูไม่รู้กูนึกว่ามันถึงตาย
ไอ้เหี้ยก็กูเหลือหนึ่ง
เออโอ้
กูกับไอคิวแม่งลังซ่อนอย่างดีเลยเหี้ยหันมาไอ้มดแม่งอ้วกใส่อ่ะ
ไม่
มันต้องอะไรนะ
กูสาบานกูสาบานกูไม่รู้จริงว่ามันมันถึงตายจริง
ฮะ
แล้วมึงรู้ว่ามึงติดโรคจะวิ่งมาหาพวกกูทำไม
นั่นแหละ เราจะฆ่ามันยังไง
เอาก็จะก็ก็สีสันไงสีสันของคลิปไง
แป๊บเราล่อมันมาแล้วเราก็แค่หัวมันทุบเอา
อันนี้คือมึงไม่รู้จริงใช่ไหมมึงพูดจริงๆใช่ไหมไม่ได้
ไม่คือฆ่าผีแล้วมันได้ตังค์
ได้
โกหก
ไม่
มันจะได้ออฟ
ใช่ไหม
คือกู
มันจะได้ออฟของมัน
ไม่คือกูอ่ะเอาฟังกูก่อนฟังกูก่อนคือกูอ่ะกะจะให้พวกมึงโดนสักแบบยี่สิบสามสิบ damage เฉยๆแต่กูไม่คิดว่ามึงจะตายจริงไง
โอ้ยไอ้เหี้ยอีกโซนนึงจบละ
ฮะ
จบแล้ว
แต่นี่มึงจะไม่ต้องให้กูดูอะไรเลยมึงให้กูโดนยี่สิบ
ว่าในแถวนี้เหลือใครบ้าง
เหลือเราสอง
สามสิบ
เกมนี้มันสนุกตรงที่ว่าเรานินทาเพื่อนแล้วเพื่อนไม่ได้ยินเราใช่ไหม
บอกพิมพ์ว่า พิมพ์พิมพ์ว่าตั้ม
เออ
อ้วกอย่างเดียวเลย
อ๋อเราอ้วกอย่างเดียวใช่ไหม
อ้วกอย่างเดียว
อะไรจะมาวางแผนแล้ว
มาหาซีเวอร์
อ้วกว่ะมันมันจะใช้อ้วกอ้วกฆ่าผี
ไปลง
มันใช้ผีฆ่าผีอ่ะ
เราไม่ต้องใช้สการนี่แหละยกเว้นเอาไป
แล้ว
เดี๋ยวนะอ้วมันฆ่าผีได้เหรอมันได้เหรอ
ชน เดี๋ยวหา
มันมี damage ไง
เฮ้ย
ให้กูถือก่อน
ว่า
เอาแล้วไอ้เป็นบามันวางแผนแล้วอ่า
ไม่ไม่ไม่ต้อง
การปฏิบัติการ
กูมากัดกู
กดมัน
ปฏิบัติการ
จับมัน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  จับไปที่
ดูที่ปลาจะตายไหมไอ้เหี้ย
จับ จับแล้ว
เฮ้ย
ไปจับเออเนี่ยพูดใช่มัน
เอ้ยเอาเอาแล้ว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 
ไอ้เหี้ย
เย้กูชอบเสียงเทมปาว่ะ
หากแตก หากแตก
ไอ้วัวไอ้เหี้ยคุณ
เนี่ย
ไอ้ควาย
เรียบร้อย
ไอ้ควาย
ไอ้เต็มปลามึง
เรียบร้อย
ฮะไอเด็กปลาตายควายเหรอปลาตายควายจริงเหรอ
เออตายโคตรโคตรอ่ะตายโคตรโง่อ่ะ
ไอ้เต็มปลา ห้าเฉียบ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 
ไม่เอางี้ดีกว่าพวกมึงได้ยินที่พวกมึง
เสียบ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 
เงียบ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 
เดี๋ยวพวกมึงได้ยินที่กูเก็บคุยกันไหม
เสียบ
เออ
คุยไหม
เงียบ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 
ไม่ ขอถามหน่อย พวกมึงได้ยินที่เปรมคุยกับกูไหม
ได้ยินตลอด
ดี เลยขอไว้อัน
ถ้านานกว่านี้ความกลัวจะบอลก็ได้ เพราะฉะนั้นไอเด็ก
อุ้ย
What the fuck ไอ้เหี้ย
เอาเฮ้ย
มันมันได้ได้ spewer แล้ว
ด่านด่านเดียวมันมันใช้เวลานานจังวะ
มาแล้วมาแล้ว มาไอ้เป๊ป
เอาแล้วอะไรไอเปรมเปิดร่างอ้วกแล้ว
ต้องสู้กันใช่ไหมเนี่ยไอ้เหี้ยค้อนกูต้องการค้อนกู
มาดิน้อง
โง่หน่อมาทั้งผีมากกูเลย
ต้องการค้อน กูต้องการค้อน
หลบไปกูกู
ตั้งชื่อมึงก็แค่ตั้ง
ค้อนนั่นมันของ
let's
ชื่อคิดว่า
กู
let's go
สกูเวอร์ก็คุ้มทุกอย่างแล้วเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ไม่ไม่ค้อนให้กูโอ้ยโอ้
อ้อ เฮ้ย
เฮ้ยเอามาเอามา
นี่
กดกดจมูกมัน
อ่า
กดจมูกมันกดจมูกมัน
มาละ
ฮะยังไง
เร็ว กดกดจมูกมัน
เอ้ย
ลากลาก
คืออะไร
เออมึงกดจมูกมันเถอะ
โอ้
เรื่องปั่นตัวเองตาย
อันนี้คืออะไร
เรื่องไม้ไม่ปั่นตัวเองแล้ว
ใครวะเนี่ยเอามาก่อน
มันใช่หัวกูเนี่ยนะ
ค้อนไปไหนค้อนอยู่ไหน ว้ายค้อนตกไปแล้ว
มามาไป
เฮ้ยมดไอ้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 มดจะชนะเหรอวะ
โอ้ no
สา
ไอ้ที่ปลาตกขอบโลกนะมันจะฮามันจะฮาเน้นแปด
เอ้ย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 
ไอ้เชี่ยแตกไอ้สัตว์
เฮ้ยมันไม่ระเบิด
เอาละ
ไอ้ไอ้มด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 
โอ้ the battle battle
วอกเหรอ วอกเหรอ
เฮ้ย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 
oh my god the battle
วอกเหรอ
เฮ้ยเฮ้ย เอาเทมปาตายเหรอเอาเทมปาตายได้ตก
วอกเหรอ
มาตายแล้ว
มึงกระทะเลยยังไงวะ เฮ้ย เฮ้ยไม่อ้า เฮ้ยเฮ้ย มึงโดนกู โดนกู โดนกู เอ้ย ไปลงไปลงไป เรียบร้อย
โดนโยนนี่อ่ะ
มันแม่งโดนโยน
แม่งแม่งโยนไอ้มดลงไอ้เหี้ย โคตรชั่วเลย
โดนกู
โคตรชั่วเลยโยนไอ้มดลงไอ้เหี้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเหี้ยอะไรวะเหี้ยอะไรวะ
วิ่งวิ่ง วิ่งวิ่งวิ่ง
อะไรวะ อะไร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 
วิ่ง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 
โอ้ shit วิ่งวิ่งวิ่งปิดประตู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 
ก็บันเทิงหน่อยมันต้องบันเทิงหน่อยน้องไม่ไหวแล้ว
ปิดประตู
ตัวอะไรตัวอะไรตัวอะไร
มันต้องบันเทิงหน่อยมันต้องบันเทิงหน่อย
เป็ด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 
ปิด อ๋อเป็ดเป็ดเป็ดแอ๊ก็แค่เป็ด
Surprise, motherfucker.
โอ้ ก็แค่เป็ดก็แค่เป็ดพ่อพี่
ช่วยกูด้วย ช่วยกูด้วยกูจะตายกูจะตายกูจะตายกูจะ
My God โอ้
ก็แค่เป็ดก็แค่เป็ดไม่มีอะไรอะไรเนี่ย
เนี่ยตายต่อหน้ากูเลย
เป็ดไอ้เหี้ย
โอ้ my god
มึงเพิ่งเห็นเนาะไอ้สัส
ก็กูเห็นแล้วแต่กูเห็นอีกแล้วกูตกใจอีก บุตร
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไม่แต่กูว่านะ part part สองไอไอ part เมื่อกี้ part เมื่อกี้แม่งแบบมันมันมีแบบอะไรเยอะไงไอ
โอ้ชิต
เออ
อันนี้มันจะไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่แบบเจอผีเร็วอะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย ไอ้
They tell me I'm so humble. I say I'm turning red. I'm giving the stories to some friends about the things I said. Because I'm turning humble. I don't turning red. Because I give so much to give us get me. When all that people play, I get a million better than me. They tell me I'm a god. I'm losing in facade, six feet off the ground. I don't wish I never been it all.
And what I wanna make, they never see the sake, me, see the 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 kid again me. Wrong me, they tell me I'm a god, they be the
เฮ้ยพวกกูจะเกิดแล้ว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 ทุกคนจะเกิดแล้ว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 
They still my eyes let me go
จะเกิดแล้ว เกิด เลิดไฟยายยาย
ปูมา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 
ลีดเบ สไลด์เด ไลด์ไลด์ไลด์ยายยาย Touch me minor if the world was made to higher
มากินวิชาเด็กมากินวิชาเด็ก มากิน ลามี my eyes they see oh I don't get the
เดเด เด เดบาเดเบเดเบเดเดเดเบ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันเริ่มมั่วแล้วมันเริ่มมั่วแล้ว
วิชาเด็กหรือไม่ได้
วิ่ง วิ่งวิ่งวิ่ง
From now on
ไอ้ที่หายกูตายกูตายกูตายกูไม่รอดละกูไม่รอดละ
แล้วมึงทำอะไรกันเนี่ย
ฝากบอกเออฝากบอกแฟนด้วยว่ากูรักแฟนกูมากโอ้
ไม่
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ยมึงไม่ตาย
เสียงมัน
เย้
เรื่องเรื่อง
คนชอบเสียงตอนท้ายมึงอะ
เฮ้ย feather drone
คืออะไรวะ
มึงลองโดดดู
มันทำให้เป็น better
แหม
มึงตกช้าลง
โอ้ว้าว
เทปาหลุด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 เท
ฮะ
ฮะ
ปาหลุดเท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 ปาหลุด
บรรลุเราจากเกมเหรอ
โอ้ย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 
โอ้ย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 
กูไม่เกี่ยวกูไม่เกี่ยวนะไม่ไม่ไม่
นิกนิก
อะไร
อยากเห็นเลยวะว้าว
อยากเห็นอะไรเปล่า
no no
อยากเห็นอะไรเปล่าอยากเห็นอะไรเปล่าไอ้หมออยากเห็นอะไรเปล่าอยากเห็นอะไรเปล่าอยาก
no ซา
อืม
อ้ายากูตายจริงกูตายจริงกูเลือดเหลือหนึ่งกูตายจริงแอนเอายา
แอดอ
มึงอยากแอดออกขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้
แล้วมึงแจ็คพอตดีจัด
โอ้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  ไอ้
What the
ว้าระเบิดได้กูตายกูตายแล้วบ๊ายบายโลกแม่งได้เหี้ยอะไรไม่รู้ไปแล้ว
fuck?
ไร
เรียบร้อย
Oh, self-destructed
กรรมใดใครก่อกรรมนั้นย่อมถึงตัวนะจ๊ะเด็กๆที่ดูคลิปนี้ทั้งหลาย
เฮียกูโดนสองอันเลยโอ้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 ย
เอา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 
อ่าคติ
โอ้ย
เอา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 
โอ้ย
ไอสัตว์แล้ว
เอา
ไอ้เหี้ยกูโดนสองอันกูโดนสองอัน
ทำไมมันโดน ทำไมมันโดนรัวๆเลยวะทำไมทุกคนมันโดนรัวๆเลย